มาผ่อดอกทุเรียนครับ ที่สวนทุเรียนกลางนา ที่เจียงฮายของเฮานะครับเนาะ เนาะ นี่ครับ นี่ ดอกมันใหญ่นะครับคุณผู้ชมเนาะ นี่ครับ ดอกเยอะเนี่ย นี่ บางดอกก็เริ่มบานแล้วก็มีครับนี่ อย่างดอกนี่บานแล้วนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับ เนาะ บนเพก็มีครับนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ แต่เฮาต้องตัดออกก่อนครับ ปีนี้เฮาจะบ่เอาลูกเตื้อ เดี๋ยวเปิ้นจะโทรมนะครับเนาะ นี่ครับ ตัดออกเลย นี่ครับ แทนที่สารอาหารจะได้ไปเลี้ยงลำต้นอย่างเต็มที่นะครับ ปีนี้เนาะ แต่เปิ้นก็ต้องมาเลี้ยงที่ลูกนี้ก่อนนะครับเนาะ เฮาก็ต้องทำตัดใจตัดออกไว้ก่อน นี่ครับ นี่ อย่างกิ่งเนี่ยครับ นี่ ตัดไป ปึ๊บ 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 ตัดก่อนครับ นี่ อันนี้แถม ตัดก่อน ปีนี้เฮาบ่เอาลูกจ้ะ ปีหน้าค่อยว่ากันนะครับ ตัดก่อน หื้อเปิ้นเลี้ยงอัน กิ่งเลี้ยงลำต้นหื้อใหญ่ๆ กว่านี้ก่อนครับ นี่ เดี๋ยวดูข้างบนนี่ครับ นี่ อุ๊บ ดู ตัดเลย ชับชับชับ นี่ครับ นี่ ตัดเลย ดอกทุเรียนครับเนาะ นี่ดอกทุเรียน อู้ ดอกทุเรียนครับเนาะ ดอกทุเรียนทั้งนั้นเลย นี่ <laughs> กิ่งนี่ กิ่งหมอกนิ้วมือผมนี่อยู่ครับ ตัดออกหมดเลย เฮาจะบ่ไว้เตื้อนะครับเนาะ เอ็นดูลำต้นมันครับ ต้องใจ๊สารอาหาร ใจ๊พลังงานมหาศาลนะครับ ในการที่จะมาเลี้ยงลูกทุเรียนนี่นะ ต้นกำลัง 2 ปี 10 เดือนนะครับคุณผู้ชม 2 ปี 10 เดือนอยู่ สัก 3 ปี 10 เดือนอย่างนี้ยังบอกว่าครับ ปีหน้าเนาะ ช่วงนี้ของปีหน้าครับ นี่ ตัดออกเลย ในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยของปีหน้านี่ ผมจะมาถ่ายหื้อผ่อแหมใหม่ ตัดออกไป ตัดออกเลยครับ ตัดออกมาเลย นี่ก็ตัดเลย นี่ นี่ครับผม ตัดออกหมดแล้วครับ ดอกทุเรียนของเขา นี่ ดอกทุเรียนนะครับเนาะ เดี๋ยวปีหน้ามาดูกันใหม่ครับ นี่ครับ ปีหน้าว่ากันใหม่ <laughs> นี่ครับผม ดอกทุเรียนผะเลอะผะเลินเลย นี่ เพราะว่าต้นก็ยังน้อยอยู่ครับ ต้นก็ประมาณเนี้ย นี่ อายุก็ยังน้อยอยู่ 2 ปี๋ 10 เดือน ปี๋หน้านี่สัก 3 ปี๋ 10 เดือนเนี่ย เกือบๆ 4 ปี๋ ผมอาจจะลองไว้ต้นละสองสามแก่นนะครับเนาะ นี่ ปี๋นี้ก็บำรุงต้น แต่งกิ่งไปเรื่อยๆ ก่อนครับ หื้อกิ่งหื้อต้นเปิ้นใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับเนาะ เตรียมความพร้อม เตรียมความสมบูรณ์หื้อเปิ้นนะครับเนาะ ปี๋หน้าว่ากั๋นใหม่ครับผม